สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาป้ายนะฮะพี่เสือก็พามาดูบรรยากาศนอกบ้านนะครับ เมื่อสักครู่นะฮะฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา พี่เสือก็วิ่งเข้าบ้านนะผมนะฮะ เขาบอกว่าฝนตกนะเดือนนี้คือเป็นการเพื่อให้ มะม่วงติดลูกใช่ไหมครับผมนะอันนี้ก็ฟังมาอีกทีหนึ่งแล้วนะครับนะวันก่อนเห็นยายดานะฮะแม่บุญถินเห็นยายละนะฮะพูดว่านะถ้าฝนไม่ตกนะมะม่วงมันจะไม่ติดลูกนะ จริงหรือเปล่านะฮะใครมีความรู้เรื่องนี้ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะฝนตกเดือนนี้คือเพื่อให้มะม่วงมันติดลูกจริงไหมหรือว่า นะถ้ามันมีดอกอย่างเดียวนะฮะโดยที่ไม่เจอฝนมันก็ติดลูกได้เหมือนกันนะครับ ใครที่มีนะฮะประสบการณ์นะฮะปลูกมะม่วงขายมะม่วงนะฮะทำสวนมะม่วงก็เล่าฟังนะเล่ามาสู่กันฟังนะครับ โอ้โห นี่ไงมันก็ออกดอกอยู่นะนี่แล้วก็มันก็ออกลูกแล้วด้วยนะฮะ เห็นไหมครับทุกคนนะครับ มันก็ติดลูกนะมันก็ยังไม่เจอฝนไม่ใช่บ่นี่นะครับ อันนี้ก็ยังออกเลยนี่นะฮะอยู่ตรงโคนตรงนี้ก็ยังออกนะฮะ หน่วยเคลื่อนที่เร็วไปไหนมา ไปดูฝนมาหน่วยเคลื่อนที่เร็วของเรานะครับ โอ้โห ได้กลิ่นดินเลยนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้เจอฝนมานานนะครับวันนี้พอเจอฝนปุ๊บก็ได้กลิ่นดินนะฮะ อ้าวทุกคนป๊าด ต้นยางกลายเป็นสีแดงนะฮะ เห็นไหมครับผมนะครับ ว้าวนะลืมสังเกตดูดีๆนะฮะสวยงามเลยนะเนี่ยนะครับ ใบยางเป็นสีแดงหมดแล้วนะฮะทุกคนนะครับ แล้วก็เริ่มร่วงเริ่มร่วงนะฮะโอ้โห เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะเนี่ยนะฮะ ว้าวสวยงามนะเนี่ยนะนี่ก็คือบ้านคุณลุงนั่นเองครับผมนะฮะ ลงเม็ดเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะฝนตกเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะ มองย้อนไปทางบ้านพี่เหน่งเมเดกับพิชิตปากแปรแล้วก็ร้านกาแฟคุณเก๋นะฮะ ก็สวยงามอีกเหมือนกันนะครับผมนะครับ หอมไอดินกลิ่นฝน จากบ้านนามาโดน คุณลุงคุณป้าก็ยืนตากฝนอยู่ตรงนี้นะฮะ ดอกไม้พอดีเลยนะฮะ เมื่อเช้าพี่เสือลืมรดน้ำดอกไม้นะครับ ต้นไม้นะฮะ เท่ากับตอนนี้ก็ได้นะฝน รดให้พอดีนะครับผม ไทยบ้านนอกนะฮะ ก็ นะบอกพี่เสือไว้นะ อย่าลืมรดน้ำต้นไม้ในเด้อ เสือพาไปนะฮะ ลมหนาวพัดแฮง หอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ โอ้โห มะละกอกำลังออกดอกออกลูกเต็มไปหมดเลยนะฮะ นะ มองจากประตูสุริยันจันทรานะครับ มองไปที่เถียงนาน้อยนะฮะ ก็เห็นตาชาญนะนอนอยู่ที่เปลนะผมนู่นนะฮะ ตาชาญหลับอยู่ตรงเปลในเถียงนาน้อยนะผม ทางหลังก็เป็นภูเหล็ก เอ้ย ไม่ใช่ ภูผาหลวงนะผมนะ ภูผาหลวง ภูผาเฮนะครับ โอ้ เสียงเพลงดังมาจากบ้านกกตูมนะทุกคนนะฮะ สงสัยพี่เสือถ่ายคลิปตรงนี้ไม่ได้เสียแล้วนะฮะ โอ้ย ไม่ได้แล้วนะฮะ ไม่ได้แล้วนะ เสียงเพลงดังมาจากกกตูมนะฮะ ตอนนี้พี่เสือต้องพูดเสียงดังๆให้กลบเพลงแล้วนะครับผมนะฮะ โอเคนะฮะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะ สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะ รายงานฝนตกที่กกอกครับผมนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ